นี่คือรถสปอร์ตที่พร้อมเอาไปใช้เอาไปโชว์ Toyota FT86 ชุดแต่ง rocketbunny สีส้ม ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ปี 2013 เพียง 1,190,000 บาท พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ ของเขาดีจริงครับ พร้อมใช้จริง สวยจริง ชุดตรงชุดแต่งลงตัวสุดๆ สนใจ รีบจับจองเป็นเจ้าของก่อนจะร้องบอกว่ารู้งี้ ตอนนั้นไม่ทันแล้วนะฮะ 0994562455 ขายแลกเทิร์นซื้อสดจัดไฟแนนซ์รับทุกกรณีไม่มีเวลามา เรามีสไลด์ส่งให้ถึงห้องนอนโอนเงิน เต็มจำนวนได้เลยนะครับ โอเคไว้พบกัน ใครจะได้เป็นเจ้าของคันนี้ 0994562455